ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เวลาตอนนี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็จะเงียบเหงาหน่อยนะคะ โตแล้วอ่ะแมวใครไม่รู้มาอยู่ที่นี่ รัฐเองก็เอาข้าวเอาน้ำให้กินที่นี่อยู่กับเราเลยค่ะ ท้องป่องแล้วค่ะ ตัวเล็กที่เคยถ่ายให้ดูอ่ะ ตัวนั้นน่ะตุยแล้วนะคะ ไม่รู้อะไรกัดเขาเนาะ ทีนี้แม่เขาก็ท้องอีกแล้วค่ะ ท้องโตมากเลย กินแล้วก็นอนเหมือนนะเขาน่าจะเหนื่อยมั้งคะ เพราะอะไรรัฐเองก็ไม่ทราบเนาะ เพราะว่าเขามาอยู่นี่ก็เลยหาข้าวหาน้ำให้เขากิน เนี่ยค่ะ ท้องยังใหญ่เลยค่ะ น่าจะใกล้คลอดแล้ว เจ้าของก็ไม่มาตามเอาสักที เลี้ยงไว้จนท้อง ท้องจะคลอดแล้วค่ะ ท้องยังใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ
ทีก็ระแวงนะคะ กลัวเขากัด เพราะว่าเห็นเขาท้องโตๆเนาะ ก็กลัวนะคะ กลัวเขางับมือ ก็กินนอนอยู่ที่นี่แหละค่ะ แต่ตอนตอนจะปิดบ้านอะ รัฐก็ให้เขาไปนอนข้างนอกนะคะ จะไม่ให้เข้ามาบริเวณนี้นะคะ ระหว่างระหว่างเรายังไม่ปิดบ้านเราก็จะให้เขามานอนอยู่ด้านในนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งมีอีกสองตัวนะคะ ไม่รู้มาจากไหนเต็มไปหมดเลยค่ะ แม่แมว มีทั้งหมดตอนนี้ค่ะ สามตัว แต่ตัวเนี้ยที่ถ่ายให้ดูเนี่ยคือเขาท้อง อีกสองตัวยังยังไม่เห็นท้องเขาโตนะคะ ไม่รู้ว่าเขาท้องหรือเปล่า นี่ค่ะ เขาก็จะนอนประมาณนี้ค่ะ เหมือนคนเหนื่อยหรือมันเหนื่อยประมาณนี้ค่ะ ท้องเขาโตแล้ว นอนอยู่สภาพนี้ค่ะทั้ง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าแม่แมวจะคลอดน้องแมวออกกี่ตัวนะคะ เพราะว่าท้องเขาโตมากเลย